รีวิวนะคะ เสื้อชั้นในนะคะ สี่สองศูนย์ห้า นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะ เป็นทรงเสื้อชั้นในนะคะ เต็มเต้านะ เป็นเสื้อชั้นในแบบมีโครงนะ ตัวนี้นะ หน้าเต้าใหญ่นะคะ มีโครงหน้าเต้าใหญ่เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ ให้ดูตัวฟองน้ำชัดๆนะคะ ตัวนี้นะ ตัวฟองน้ำที่ให้มารุ่นนี้นะคะ จะเป็นแบบนี้ เสื้อชั้นในมีโครงนะคะ ฟองน้ำบางๆนะ มีโครงแบบฟองน้ำบางๆแบบนี้เลย แถบด้านข้างรุ่นนี้นะคะ จะเป็นแถบแบบนี้ค่ะ seamless fit นะ ยืดได้แบบนี้เลย โลโก้ SABINA สแตมป์อยู่ด้านในตรงนี้นะคะ แบบนี้นะ สองตะขอในไซส์เล็กนะคะ รุ่นนี้สามตะขอในไซส์ใหญ่นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้อ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลัง เป็นปีกยกสูงขึ้นนะคะ ตัวนี้นะ แบบนี้ ตัวฟองน้ำเอ่อตัวสายรุ่นนี้นะคะ ตัวสายรุ่นนี้จะเป็นแบบนี้นะ ตัวสายก็คือเป็นสายแบบนี้ถอดสายไม่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋า ปรับสูงต่ำได้อย่างเดียวนะคะ ตัวนี้ให้ดูหน้าเต้าอีกรอบนึงชัดๆ เป็นทรงหน้าเต้าสวยๆนะคะ ลูกค้าจ๋า เป็นทรงเสื้อชั้นในเต็มเต้านะสำหรับสาวคับใหญ่นะคะ ตัวนี้เลยนะ เป็นทรงเสื้อชั้นในแบบเต็มเต้าแบบนี้นะ สวยๆค่ะคุณลูกค้าตัวนี้ให้ดูด้านหน้า ใครนะคะที่หาเสื้อชั้นในเต็มเต้าเต้าเต็มอยู่นะ ตัวนี้ตอบโจทย์อยู่นะ ราคาป้ายนะคะอยู่ที่เอ่อเก้าร้อยเก้าสิบค่ะลูกค้าจ๋า แบบนี้เลย ที่ร้านขายอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็คุณลูกค้านะคะ สามารถใช้โค้ดส่วนลด on top เพิ่มได้นะ ลดลงไปอีกเยอะเลย หมุนให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อัตโนมือนะคะ หมุนแบบอัตโนมือ